ค่ะเดี๋ยวนี้มีนิมิตไหมคะขณะนี้ เห็นอะไร ใช้คำว่าเห็นนิมิตใช่ไหมคะ จริงหรือเปล่า กับเห็นเดี๋ยวนี้ อะไรจริง จริงหรือเปล่า กับเห็นเดี๋ยวนี้ อะไรจริง
ที่ท่านกรุณามาให้เป็นวิทยาทาน คำว่านิมิตเนี่ย ฟังดูเหมือนจะ ทำท่าเหมือนจะรู้จักแต่จริงๆไม่รู้จักกับท่านอาจารย์คะ เพราะเหตุว่า ตอนช่วงแรกเขาบอกว่ามีนิมิตนิมิต มันเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นเครื่องบอกเหตุล่วงหน้านะคะหรืออะไรทำนองนั้น ต่อมาบางท่านท่านไปฝึกสมาธิ ท่านบอกว่าท่านได้นิมิต ก็เลยยิ่งไม่เข้าใจกันใหญ่นะคะเพราะตรงนี้มาคิดในใจว่า น่าจะมีคำบาลีอีกเยอะมาก ที่เรามาแปลเอง แล้วมาพูดกันแล้วก็ ทำให้เข้าใจฟั่นเฟือ ตอนหลังก็เลยกลัวภาษาบาลี เวลาอ่านนี่นะคะกลัวมากๆ
กลัวว่าเข้าใจผิดหรือกลัวไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะกลัวว่าเข้าใจผิดค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนี้มีนิมิตไหมคะขณะนี้ ฟังแล้วรู้เลยมีแน่ๆนะคะทางตาก็มีนิมิตเกิดดับเร็วสิ่งที่ปรากฏก็เกิดดับจนปรากฏเป็นรูปร่างสันฐานแม้แต่เดี๋ยวนี้มีนิมิตไหมคะขณะนี้ ฟังแล้วรู้เลยมีแน่ๆนะคะทางตาก็มีนิมิตเกิดดับเร็วสิ่งที่ปรากฏก็เกิดดับจนปรากฏเป็นรูปร่างสันฐานแม้แต่แต่ละคำที่ได้ยินเนี่ยค่ะเสียงก็ไม่ใช่การที่เข้าใจแต่ละคำของเสียง แต่ละภาษาด้วย ก็เสียงนั่นแหละแต่ว่าพูด เสียงเดียวกันนะคะแต่ว่าอาจจะมีความหมายต่างกันในแต่ละภาษาได้เพราะฉะนั้นเสียงเป็นเสียง ความคิดถึงเสียงสูงต่ำและจำได้ว่าเสียงนั้นหมายความว่าอะไรเพราะฉะนั้นทันทีที่ได้ยินก็เหมือนได้ยินคำซึ่งเป็นนิมิตของเสียงก็เสียงนั่นแหละแต่ว่าพูด เสียงเดียวกันนะคะแต่ว่าอาจจะมีความหมายต่างกันในแต่ละภาษาได้เพราะฉะนั้นเสียงเป็นเสียง ความคิดถึงเสียงสูงต่ำและจำได้ว่าเสียงนั้นหมายความว่าอะไรเพราะฉะนั้นทันทีที่ได้ยินก็เหมือนได้ยินคำซึ่งเป็นนิมิตของเสียง หมายความว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็น ใช่ไหมคะ เพราะใช้คำว่าเห็น
น่าจะไม่ใช่เห็นแบบที่เราเห็นด้วยตาค่ะหมายถึงว่าเหมือนกับว่า มันจะเป็นภาพอย่างไรไม่รู้นะคะคำว่านิมิต ที่คนที่รู้จักกันเนี่ย เป็นที่ตื่นเต้นฮือฮามาก แล้วก็หลายคนก็มานั่งฟังกัน แล้วกลายเป็นของพิเศษ ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เรา ให้คนที่ทำสมาธิเนี่ยเกิดความรู้สึกมีแรงบันดาลใจว่า ฉันจะต้องพยายามนั่งมั่ง
นั่งนิ่งก็ไม่ได้เข้าใจอะไร
ไม่เลยเจ้าค่ะ
ค่ะ พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วใช่ไหมคะ นั่งนิ่งก็ไม่ได้เข้าใจอะไร
ไม่เลยเจ้าค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะคือความจริงของสิ่งที่มี เพื่อให้ผู้ที่ได้ฟังมีความเห็นถูก มีความเข้าใจถูก ตามปกติด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไปนั่งอย่างนั้นแล้วเห็นอย่างนั้นน่ะ เห็นอะไร ใช้คำว่าเห็นนิมิตใช่ไหมคะ จริงหรือเปล่า กับเห็นเดี๋ยวนี้ อะไรจริง หรือเป็นคำของผู้พูด แต่ละคำต้องละเอียดค่ะ เดี๋ยวนี้มีนิมิตไหมคะ ขณะนี้ ฟังแล้วรู้เลย มีแน่ๆนะคะ ทางตาก็มีนิมิตเกิดดับเร็ว สิ่งที่ปรากฏก็เกิดดับจนปรากฏเป็นรูปร่างสันฐาน แม้แต่แต่ละคำที่ได้ยินเนี่ยค่ะ เสียงก็ไม่ใช่การที่เข้าใจแต่ละคำของเสียง แต่ละภาษาด้วย ก็เสียงนั่นแหละ แต่ว่าพูด เสียงเดียวกันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความหมายต่างกันในแต่ละภาษาได้ เพราะฉะนั้นเสียงเป็นเสียง ความคิดถึงเสียงสูงต่ำ และจำได้ว่าเสียงนั้นหมายความว่าอะไร เพราะฉะนั้นทันทีที่ได้ยินก็เหมือนได้ยินคำ ซึ่งเป็นนิมิตของเสียง เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะทั้งหมดนะคะ รูป เกิดดับก็เห็นเป็นดอกไม้เห็นเป็นอะไร จึงบอกว่าเสาก็ไม่เคยดับไปเลย นะคะ ก็จริงสิ่งที่ปรากฏทางตาดับ แต่ไม่รู้ ก็ยังเห็น นิมิต แล้วก็จำได้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้ว่าแท้ที่จริง สิ่งที่เกิดดับไม่ใช่เสา แต่นิมิตของสิ่งที่เกิดดับทำให้จำและคิดว่าเป็นเสา เพราะฉะนั้นนิมิตทั้งหมดเนี่ยจะเกิดดับหรือในเมื่อไม่ใช่สภาพธรรมะที่มีจริง เป็นแต่เพียงการเกิดดับสืบต่อของสภาพธรรมะเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วต้องไปท่องไหมคะ ไม่ต้องท่องเลยค่ะ รูปที่ปรากฏทางตาเป็นนิมิตนะคะ ความรู้สึกก็เป็นนิมิต เพราะเพียงแค่หนึ่งขณะระดับไม่ปรากฏก็จะไม่รู้ว่าขณะนั้นนะคะ เป็นลักษณะของสภาพธรรมะที่ เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือเฉยๆ สัญญาขณะนี้นะคะ คืออะไร ถ้าพูดแล้วไม่ทำให้เข้าใจก็อย่าพูดดีกว่า ใช่ไหมคะ แต่ได้ยินคำว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขณะนี้รู้ความหมายของรูปนะคะ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นที่เกิดมองเห็นหรือมองไม่เห็น แต่สภาพนั้นมีจริงเกิดขึ้นดับไป แต่ไม่รู้อะไร ก็เป็นธรรมะที่เป็นรูปธรรม เมื่อมีรูปแล้วนะคะ แล้วก็เห็นรูปพอใจในรูป สุขทุกข์ในรูปต่างๆเหล่านี้ ความรู้สึกก็ไม่เที่ยงค่ะ เมื่อวานนี้สุข วันนี้ทุกข์ได้ อย่างบางคนนะคะกำลังสุขอยู่จริงๆค่ะได้ข่าวร้าย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้เข้าใจพระธรรมนะคะ ก็ชื่อว่า ผู้นั้นไม่ได้นับถือ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะไม่ได้เข้าใจคำสอนเพราะไม่ได้ศึกษาเพราะไม่ได้ฟังเพราะฉะนั้นคำสอนก็อันตรธานจากผู้นั้น แต่ละหนึ่งไปจนกว่าจะหมดไม่มีใครที่สามารถจะเข้าใจคำสอนอีกได้เลยนะคะพระศาสนาก็อันตรธาน เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะต้องรู้ค่ะว่าฟังคำพูดของใคร ใครพูดไม่สำคัญเลย คำจริงที่ทำให้เข้าใจความจริงทุกคำเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นใครจะพูดก็ไม่สำคัญนะคะแต่คำใดก็ตาม ที่ไม่ทำให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีถูกต้องไม่ว่าใครจะพูดก็ตามคนนั้นไม่ได้พูดคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เป็นคำของตนเอง และลองเทียบดู ใครจะสามารถพูดคำจริงที่ถูกต้องเช่นที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้ว ก็ต้องเป็นความคิดผิดของคนนั้นเองเพราะฉะนั้นก็ ฟังคำใดนะคะก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าคำนั้นเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเป็นคำของผู้พูด แต่ละคำต้องละเอียดค่ะเดี๋ยวนี้มีนิมิตไหมคะขณะนี้ ฟังแล้วรู้เลยมีแน่ๆนะคะทางตาก็มีนิมิตเกิดดับเร็วสิ่งที่ปรากฏก็เกิดดับจนปรากฏเป็นรูปร่างสันฐานแม้แต่แต่ละคำที่ได้ยินเนี่ยค่ะเสียงก็ไม่ใช่การที่เข้าใจแต่ละคำของเสียง แต่ละภาษาด้วย ก็เสียงนั่นแหละแต่ว่าพูด เสียงเดียวกันนะคะแต่ว่าอาจจะมีความหมายต่างกันในแต่ละภาษาได้เพราะฉะนั้นเสียงเป็นเสียง ความคิดถึงเสียงสูงต่ำและจำได้ว่าเสียงนั้นหมายความว่าอะไรเพราะฉะนั้นทันทีที่ได้ยินก็เหมือนได้ยินคำ ซึ่งเป็นนิมิตของเสียง เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะทั้งหมดนะคะรูป เกิดดับก็เห็นเป็นดอกไม้เห็นเป็นอะไรจึงบอกว่าเสาก็ไม่เคยดับไปเลย นะคะก็จริงสิ่งที่ปรากฏทางตาดับแต่ไม่รู้ก็ยังเห็น นิมิต แล้วก็จำได้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้ว่าแท้ที่จริงสิ่งที่เกิดดับไม่ใช่เสา แต่นิมิตของสิ่งที่เกิดดับทำให้จำและคิดว่าเป็นเสา เพราะฉะนั้นนิมิตทั้งหมดเนี่ยจะเกิดดับหรือในเมื่อไม่ใช่สภาพธรรมะที่มีจริงเป็นแต่เพียงการเกิดดับสืบต่อของสภาพธรรมะเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วต้องไปท่องไหมคะ ไม่ต้องท่องเลยค่ะ รูปที่ปรากฏทางตาเป็นนิมิตนะคะ ความรู้สึกก็เป็นนิมิต เพราะเพียงแค่หนึ่งขณะระดับไม่ปรากฏก็จะไม่รู้ว่าขณะนั้นนะคะ เป็นลักษณะของสภาพธรรมะที่ เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือเฉยๆ สัญญาขณะนี้นะคะ คืออะไร ถ้าพูดแล้วไม่ทำให้เข้าใจก็อย่าพูดดีกว่า ใช่ไหมคะ แต่ได้ยินคำว่าก็ชื่อว่า ผู้นั้นไม่ได้นับถือ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะไม่ได้เข้าใจคำสอน เพราะไม่ได้ศึกษา เพราะไม่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นคำสอนก็อันตรธานจากผู้นั้น แต่ละหนึ่งไปจนกว่าจะหมด ไม่มีใครที่สามารถจะเข้าใจคำสอนอีกได้เลยนะคะ พระศาสนาก็อันตรธาน
รูปร่างสันฐานของสิ่งที่ปรากฏทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่เกิดดับสืบต่อกันอย่างรวดเร็ว จนปรากฏให้รู้ได้ ท่านผู้ชมคะสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายและทางใจนะคะ เกิดดับเร็วมากค่ะ จนปรากฏเป็นนิมิตของสิ่งต่างๆ ที่ลวงให้เราเข้าใจว่ามีอยู่ตลอดเวลานะคะ
ยังมีข้อสงสัยไหมคะ ในนิมิต
ถ้าหากเข้าใจว่าอย่างนี้ได้ไหมคะว่า ในขณะจิตแรกที่เกิดเนี่ยไม่เป็นนิมิต แต่ถ้าเผื่อว่าต่อเนื่องสืบเนื่องจนเราเห็นเป็นรูปร่างสันฐาน ปรากฏให้เห็นได้นั่นคือนิมิตถูกไหมคะอันนั้นเป็น
ค่ะเพราะเหตุว่าจิตหนึ่งขณะเกิดและดับใครจะรู้ได้
เจ้าค่ะ
รูปเพียงสิ่งที่กระทบตาปรากฏก่อนที่เสียงจะปรากฏได้ซ้ำไป รูปนั้นดับแล้ว แต่ดูเหมือนไม่เคยดับเลย เพราะฉะนั้นจะให้ใครไปทำสมาธิให้เกิดนิมิตไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งนะคะ ซึ่งปรากฏได้ทีละหนึ่งแล้วดับ เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ปรากฏก็รวมกัน เป็นนิมิต ทำให้เป็นที่ยินดีที่พอใจที่ต้องการ จนต้องไปทำนิมิต เพราะว่าอยากจะได้นิมิตไปทำสมาธิต่างๆ ให้เกิดนิมิตเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อความติดข้องและไม่รู้ความจริง เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่านะคะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า รูปนิมิต เวทนานิมิต สัญญานิมิต สังขารนิมิต วิญญาณนิมิต เราได้ยินคำว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือสภาพธรรมะที่มีจริง สภาพธรรมะที่มีจริงแต่ไม่รู้อะไรเลย สักอย่างเดียวนะคะ เป็นธรรมะที่เป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นเสียงเป็นธรรมะมีจริง เป็นรูปธรรม เพราะเสียงรู้อะไรไม่ได้ แต่ที่เราว่าเราได้ยินเสียงนี่นะคะ จิตเกิดดับเท่าไหร่ เป็นนิมิตของเสียง เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ใครจะสามารถฟังพระธรรมเผินๆแล้วเข้าใจสภาพธรรมะตามที่พระผู้มีพระภาคทรงประจักษ์และทรงแสดง ว่าที่เราเข้าใจว่าเสียงขณะนี้เกิดดับ แต่เราได้ยินเหมือนได้ยินคำใช่ไหมคะ ได้ยินแม้แต่คำว่าเสียง รู้ละว่าหมายความถึงอะไร ได้ยินคำว่ากลิ่น แค่เสียงที่ พูดนะคะว่ากลิ่น ก็รู้แล้วว่าหมายความถึงสภาพธรรมะอะไร เพราะฉะนั้นเหมือนได้ยิน ความหมายของคำ แต่กว่าเสียงนั้นนะคะ ซึ่งเกิดระดับ หลายขณะ จึงมีสภาพที่รู้ความหมายของเสียง ไม่ใช่ทันทีที่ได้ยินก็ได้ยินคำเลย นี่ก็แสดงความเกิดดับอย่างรวดเร็วมาก ไม่ว่าจะทางตาทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่ายุคใดสมัยใดนะคะ ที่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่อันตรธาน หมายความว่าหมดสิ้นไป จากความเข้าใจนะคะ ตราบนั้นพระศาสนาคำสอนของพระองค์ก็ยังดำรงอยู่ แต่ขณะใดก็ตามที่ไม่มีใครเข้าใจคำสอน แม้ว่าจะมีตำรับตำรา มีตัวหนังสือ พยายามกันไปจารึกเก็บไว้ในที่ที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด ที่จะอยู่ได้อีกหลายพันปีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคำนั้นหมายความว่าอะไร พระศาสนาก็อันตรธานจากผู้นั้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้เข้าใจพระธรรมนะคะ ก็ชื่อว่า ผู้นั้นไม่ได้นับถือ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะไม่ได้เข้าใจคำสอน เพราะไม่ได้ศึกษา เพราะไม่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นคำสอนก็อันตรธานจากผู้นั้น แต่ละหนึ่งไปจนกว่าจะหมด ไม่มีใครที่สามารถจะเข้าใจคำสอนอีกได้เลยนะคะ พระศาสนาก็อันตรธาน เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะต้องรู้ค่ะ ว่าฟังหลงยึดถือว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เราเนี่ยมีแต่ความสุข ไม่ให้มีความทุกข์ใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ อยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญเพื่อความเป็นเรา ซึ่งความจริงก็คือสภาพธรรมะซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วก็ไม่เหลือเลย ชาติก่อนหมดไม่เหลือเลย เมื่อวานนี้หมดไม่เหลือเลย วันนี้นะคะ ถึงเวลาหลับสนิทก็หมดไม่เหลือเลย ตื่นขึ้นอีกก็เหมือนวันนี้ค่ะ ตื่น แล้วก็หลับ แล้วก็ตื่น แล้วก็หลับ ระหว่างหลับก็ไม่มีอะไรปรากฏเลย หายไปหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือจริงๆ ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่มีหมดนะคะ แต่พอตื่นจำได้อีกละ กลับมาอีกละ เพราะว่าจิตเกิดขึ้นนะคะ ทำกิจ เห็นบ้าง ได้ยินบ้าง ได้กลิ่นบ้าง ลิ้มรสบ้าง รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายบ้าง แล้วก็คิดนึกแต่เรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยค่ะ คิดแต่เรื่องของรูปบ้าง เสียงบ้าง เรื่องราวต่างๆ กลิ่นบ้าง รสบ้าง การกระทบสัมผัสบ้าง เอาป่วยไข้โรคอะไร ไปหาหมอหรือยัง ฉีดยาหรือยัง กินยาอะไร ก็เรื่องของกาย ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นทุกข์ เนี่ยค่ะ ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ จนกว่าจะจากโลกนี้ไป ก็ลืมหมด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และต่อไป ไม่เกิดไม่ได้เลยค่ะ ยังมีกิเลสซึ่งเป็นเหตุ ยังไม่ใช่พระอรหันต์ตราบใด ก็ต้องเกิดตราบนั้น เมื่อเกิดแล้วการเกิดดับสืบต่ออย่างเร็ว ก็ปรากฏเป็นรูปนิมิต เวทนานิมิต สัญญานิมิต สังขารนิมิต และสุดท้ายคือวิญญาณนิมิต วิญญาณเป็นอีกคำหนึ่งของจิตนะคะ เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยจะมีหลายชื่อ เช่น เห็นขณะนี้ต้องอาศัยตา เป็นสภาพรู้ที่เกิดขึ้นเห็น จึงใช้คำว่าจักขุวิญญาณะ คนไทยก็เรียกสั้นๆว่าจักขุวิญญาณ ไม่มีใครรู้จักแน่ ไปถามเด็กว่าจักขุวิญญาณเป็นอะไร แต่ถามเด็กว่าเห็นไหม เด็กบอกว่าเห็น เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะไม่ต้องไปคำนึงถึงคำในภาษาบาลีเลยค่ะ เพราะว่าถ้าคำนึงถึงไม่ได้รู้สภาพธรรมะเลย แต่ถ้าบอกว่าเห็นเนี่ย เราไม่ต้องไปติดที่คำไหนเลย พอพูดถึงเห็นก็รู้ เห็นขณะนี้ต้องเกิด เกิดแล้วดับไป กว่าจะรู้ว่าไม่ใช่เราเห็น อีกนานไหม กว่าจะละคลายความติดข้องในสิ่งซึ่งเกิดดับ ซึ่งหลงติดนะคะ ยึดถือด้วยความสุขและความทุกข์ แต่ละชาติมากมายมหาศาล ยากที่จะไถ่ถอนละคลายได้นะคะ จนกว่าปัญญาที่เกิดจากการฟัง รู้ตามในฐานะสาวกผู้ฟังพระธรรมแล้วเข้าใจความจริง ค่อยๆเข้าใจขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่านิมิตก็คงชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ มีรูปนิมิตไหมขณะนี้ มีเวทนานิมิตไหม ความรู้สึก มีสัญญานิมิตไหม มีสังขารนิมิตไหม มีวิญญาณนิมิตไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเห็นอะไร เป็นรูปร่างขึ้นมาแน่นอน เพราะเพียงแค่หนึ่งจิตที่เกิดขึ้นรู้หนึ่งสิ่งที่ปรากฏให้เห็นระดับ ยังไม่เป็นรูปร่างใดๆเลยทั้งสิ้น ที่กล่าวว่าเพียงลัดนิ้วมือเดียว จิตเกิดดับ มาก ใช้คำว่าแสนโกฏขณะ ไม่ต้องนับ แต่เดี๋ยวนี้เห็นคนกี่คน เห็นไหมคะ แล้วนอกจากคนเห็นอะไรอีก ประตูก็เห็นหน้าต่างก็เห็นห้องก็เห็นโต๊ะก็เห็นเก้าอี้ก็เห็น เหมือนเห็นหมดเลย นี่ก็แสดงความหมายของคำว่านิมิตตะ และวิญญาณนิมิตตะด้วย